สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านพบกับรายการสาธารณสุขสร้างสุขโดยดิฉันสุดาวดียสกะนะคะแล้วก็อาจารย์บุษกรชมเมืองค่ะเราทั้งสองเป็นอาจารย์ประจำสาขาอนามัยสิ่งแวดล้อมนะคะอยู่คณะสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ช่วงนี้จะไปไหนมาไหนนะคะเราไว้ใจไม่ได้สักวินาทีเดียวเลยใช่ไหมคะซึ่งในกระเป๋าตอนนี้ไม่ได้มีแค่เงินอย่างเดียวแล้วค่ะ <laughs> เพราะว่าต้อง มีแมสนะคะแล้วก็แอลกอฮอล์ต่างหากค่ะที่กลายเป็นอุปกรณ์ที่เราต้องพกติดตัวไว้ตลอดนะคะซึ่งขาดไม่ได้เลยเนาะเพื่อให้ปลอดภัยกับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ค่ะ
ค่ะจริงๆค่ะเพราะว่าเวลาที่เราไปที่สาธารณะเนาะหรือว่าบางทีเนี่ยสิ่งของที่เราสัมผัสนะคะเราจำเป็นที่จะต้องฉีดแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยค่ะอ้อมเองนะคะก็ได้ยินมาว่ามีคนนะคะ นำแอลกอฮอล์เนี่ยไปฉีดในใส่อาหารที่รับประทานนะคะซึ่งวิธีนี้เนี่ยอาจจะยังเป็นวิธีที่ยังไม่ถูกต้องนะคะเพราะว่าโดยปกติคนเราเนี่ยจะทานอาหารที่อุ่นร้อนอยู่แล้วนะคะโดยความร้อนเนี่ยจะสักประมาณ70องศาขึ้นไปนะคะ ความร้อนประมาณนี้เนี่ยจะสามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคโควิด -19 ได้แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยการนำแอลกอฮอล์ไปฉีดใส่อาหารหรือภาชนะเนี่ยจึงเหมือนกับที่เราเนี่ยนำสุราไปฉีดใส่อาหารซึ่งอาจจะมีพิษต่อร่างกายแทนนะคะซึ่งส่วนของแอลกอฮอล์ food grade นั้นนะคะเป็นแอลกอฮอล์ผลิตสำหรับอุตสาหกรรมเวชสำอางต่างๆเนี่ยค่ะอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ พึ่งแอลกอฮอล์ food grade เนี่ยค่ะก็จะช่วยบ่งบอกถึงคุณภาพที่เพียงพอนะคะที่จะใช้สำหรับการผลิตอาหารเครื่องดื่ม รวมไปถึงพวกเวชสำอางที่อาจจะนำเข้าปากนะคะแต่ไม่ได้ใช้เพื่อรับประทานโดยตรงนะคะซึ่งตามท้องตลาดในขณะนี้เองเนี่ยมีการขายพวกแอลกอฮอล์ที่ พวกนี้ลงไปนะคะทั้งเมทิลแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็เอทิลแอลกอฮอล์ค่ะเมื่อมีผู้บริโภคไปซื้อแอลกอฮอล์เช็ดแผลจากร้านขายยานะคะ ผู้ขายเองเนี่ยเขามักจะหยิบแอลกอฮอล์มาให้เลือกทั้งสองชนิดนะคะ ราคาเอทิลแอลกอฮอล์เนี่ยในแบบแรกเนี่ยจะสูงกว่าเมทิลแอลกอฮอล์เล็กน้อยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้บริโภคส่วนใหญ่เนี่ยและโดยเฉพาะผู้ที่ไม่รู้คุณสมบัติที่แท้จริงของแอลกอฮอล์ทั้งสองชนิดนะคะก็มักจะเลือกชนิดที่ราคาถูกกว่านะคะเพราะประหยัดเงินเนาะ และเข้าใจว่ามีคุณสมบัติเช็ดแผลได้เหมือนกัน แต่ว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยคุณสมบัติของเอทิลแอลกอฮอล์ต่างกันมากเลยนะคะ
ผู้ฟังคงเคยได้ยินมาใช่ไหมคะว่าเอทิลแอลกอฮอล์เป็นแอลกอฮอล์ที่ใช้กับร่างกายมนุษย์ได้นะคะเช่น ผสมในยารับประทานอาหารนะคะผสมในสุรานะคะหรือเครื่องดื่มประเภทของมึนเมานะคะหรือใช้ภายนอกร่างกายนะคะเช่นล้างแผล ผ้าเย็นกระดาษเช็ดหน้าสเปรย์นะคะแต่เมทิลแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นแอลกอฮอล์ชนิดที่มีพิษนะคะใช้สำหรับอุตสาหกรรมต่างๆเช่นใช้เป็นเชื้อเพลิงนะคะจุดให้แสงสว่างหรือปนกับทินเนอร์นะคะสำหรับผสมเลกเกอร์นะคะแต่ห้ามใช้กับร่างกายนะคะจากคุณสมบัติของเมทิลแอลกอฮอล์ดังกล่าวจะเห็นได้ว่าผู้ผลิตหรือผู้ขายไม่ควรนำเอาแอลกอฮอล์ทั้งสองชนิดนะคะมาใช้แทนกันเพราะจะทำให้ผู้บริโภคได้รับอันตรายได้นะคะเนื่องจากเมทิลแอลกอฮอล์ หากนำมาใช้ล้างแผลแอลกอฮอล์จะซึมเข้าไปมากนะคะอาจทำให้เกิดอันตรายถึงตายได้นะคะถึงแม้ว่าทางราชการนะคะและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะควบคุมและตักเตือนผู้ผลิตและผู้ขายให้ระมัดระวังนะคะการนำเมทิลแอลกอฮอล์มาใช้ไม่ให้ผิดทั้งการเติมสีให้แตกต่างและห้ามนำมาใช้ผิดประเภทหรือห้ามนำเมทิลแอลกอฮอล์มาใช้กับอาหารค่ะ ซึ่งอันตรายนะคะมากเลยนะคะแล้วก็ถ้ารับประทานเข้าไปในปริมาณมากๆนะคะแต่เห็นว่ายังพบว่ามีการใช้หรือขายผิดประเภทอยู่นะคะซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ควรอย่างยิ่งนะคะ ไม่ควรนำมาใช้กับอาหารเพื่อการฆ่าเชื้อโรคเด็ดขาดเพราะว่าโควิดไม่ได้ติดต่อจากการกินอาหารแต่เกิดจากการเปิดหน้ากากแล้วรับสัมผัสเชื้อผ่านทางจมูกและตามากกว่านะคะ ทางกรมอนามัยนะคะจึงแนะนำให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด-19 อย่างเคร่งครัดนะคะแล้วก็ กินอาหารปรุงสุกเนาะนะคะแล้วก็ใช้ช้อนกลางส่วนตัวแล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆค่ะ
ก็เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งค่ะ ซึ่งมาตรการนะคะในการป้องกันที่ดีเนี่ยคือการสวมหน้ากากที่ถูกต้องและถูกวิธีนะคะ ควบคู่กับการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการติดเชื้อแบบครอบจักรวาลนะคะถือที่ผู้ฟังเคยได้ยินนะคะว่า UP ใช่ไหมคะ Universal Prevention นะคะ อย่างเคร่งครัด ก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันได้มากขึ้นอีกด้วยนะคะ โดยบางทีนะคะ ถ้าไปท่องเที่ยวเราก็จะเลือกไปสถานที่ที่มีสัญลักษณ์ CFS นะคะ หรือชาพัสนะคะ แล้วก็การแสดงการได้รับวัคซีนหรือว่าผลการตรวจว่าไม่ติดเชื้อก่อนเข้าสถานที่นั้นๆนะคะ การปฏิบัติตามมาตรการเว้นระยะห่างก็ค่อนข้างสำคัญนะคะ อย่างน้อย 1-2 เมตร ในทุกสถานที่รวมถึงหลีกเลี่ยงการเข้าไปยังสถานที่แออัดหรือว่าระบายอากาศไม่ดีนะคะ แล้วก็งดใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกัน ล้างมือบ่อยๆทุกครั้งนะคะ นี่ค่อนข้างที่จะต้องให้ความสำคัญนะคะ ก่อนและหลังรับประทานอาหารนะคะ การเข้าห้องน้ำหรือว่ามีการ ไอจามหรือสัมผัสสิ่งของที่ใช้ร่วมกันนะคะ ก็ต้องล้างมือบ่อยๆเช่นกันนะคะ แล้วก็หากสงสัยว่ามีความเสี่ยงหรือมีอาการนะคะ ควรงดออกจากที่พักตรวจตนเองด้วย ATK และปรึกษาสถานพยาบาลใกล้เคียงค่ะ
ค่ะก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าข้อมูลที่เรานำมาให้ท่านผู้ฟังในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสุดท้ายนี้นะคะเราก็หวังว่าสาระความรู้ดีๆนะคะจากสำนัก สุขาภิบาลอาหารและน้ำนะคะกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะที่เรานำมาแบ่งปันในวันนี้สำหรับวันนี้นะคะดิฉันและอาจารย์บุษกรหรืออาจารย์อ้อมนะคะต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ